สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนยนะคะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้น้องเนยมีคลิปสาระความรู้ดีๆจะมาให้กับพี่ๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็คือเกี่ยวกับอาการเมารถนะคะ อาการเมารถเนี่ยเกิดจากที่ว่าสมองเราอ่ะสับสนนะคะ เกี่ยวกับสายตาแล้วก็หูชั้นในนะคะ เหมือนสื่อสารไม่เข้ากัน อย่างเช่นว่าเรานั่งรถอยู่ใช่ไหมแล้วหูอ่ะรับรู้ว่าเราอ่ะนั่งนิ่งๆ แต่สายตาเราอ่ะมองไปก็คือมีการเคลื่อนไหวอย่างนั้นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการสับสน มีอาการมึนเวียนหัวหรือว่าคลื่นไส้ได้อย่างนั้นเองนะคะ แล้วก็วันนี้น้องเนยก็มีสี่เทคนิคนะคะ เกี่ยวกับการแก้อาการเมารถนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย สี่เทคนิคง่ายๆ การแก้อาการเมารถนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือพยายามอย่านั่งท้ายสุดหรือหลังสุดนะคะ ให้เลือกโซนข้างหน้าหรือโซนตรงกลางนะคะเนาะเพื่อที่ว่าจะได้แก้อาการเมารถได้ไม่ว่าจะเป็นมึนหัวหรือคลื่นไส้อย่างนั้นเอง ข้อที่สองนะคะ พยายามอย่าอ่านหนังสือบนรถ หรือว่าเล่นโทรศัพท์โดยการสไลด์ไปสไลด์มานะคะ มันจะทำให้เราเวียนหัวได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะก็คือการใส่แว่นกันแดดหรือว่าการพักสายตานะคะ หรือว่าให้เรานอนหลับไปเลยก็ได้นะคะเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเอ่อประสาทหูกับประสาทตาจะได้ไม่ต้องแบบตีกันหรือว่าสับสนอย่างนั้นเอง ข้อที่สี่หรือว่าข้อสุดท้ายอย่างนั้นเองนะคะ ก็คือเป็นหนทางที่ทุกคนใช้กันบ่อยมากที่สุดก็คือการกินยาแก้เมารถอย่างนั้นเองนะคะ ให้กินยาก่อนออกเดินทางอย่างน้อยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่ว่ายาจะได้ออกฤทธิ์ทัน แต่ถ้ากินยาแล้วนะคะ ยังมีอาการเมารถอยู่หรือว่าเมาหนักจริง ๆนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สี่ เทคนิคที่น้องเนยให้ไป ใช้ได้ผลไม่ได้ผลหรือใช้ได้จริงหรือว่าไม่ได้จริงนะคะ ก็กลับมาคอมเมนต์คลิปนี้กันใหม่ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีเทคนิคดีๆ หรือเทคนิคอื่นมากกว่านี้นะคะ ก็ฝากมาคอมเมนต์บอกแชร์กันต่อด้วยนะคะ วันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ